สวัสดีครับเพื่อนๆกัลยาณมิตรผู้ใฝ่ธรรม เช้านี้ที่โคราช อากาศค่อนข้าง ค่อนข้าง perfect ฮะ ก็ เช่นเคยนะฮะผมว่างๆก็ทำคลิป ฮะ ก็มันก็ยากหน่อยฮะ ผมก็ทำคลิปแทบทุกวันนะ นอกจากช่วงที่ผมไม่ค่อยสบายหรือสอนหนักๆ นะฮะ อืม ตอนนี้ธรรมะที่ผมช่วยเขาเรียกว่าธรรมะใต้ดิน ธรรมะ ที่เป็นธรรมแท้เนี่ยแก่นธรรมแท้เนี่ยคนมันจะเข้ามาติดตามยากเพราะมันไม่มีอะไรให้เขาฮะ มันไม่มีเรื่องบุญเรื่องบาปเรื่องนรกเรื่องสวรรค์ มันพูดไปไม่ไม่ให้ใครยึดมั่นถือมั่นกับอะไร คนพวกนี้มันมาด้วยความโลภคนที่ฟังธรรม คนที่ต้องการ อะไรของเขาก็ไม่รู้ ธรรมแท้เนี่ยมันก็เลยเหมือน ที่มันเป็นแก่นจริงๆอะมันก็เลยไม่ค่อยไรไม่ค่อยมีสาระ แบบแบบความแบบกิเลสตัณหาของเขานะฮะที่เขาอยากได้ นะฮะ เขาเลยฟังไม่รู้เรื่อง <laughs> เพราะปฏิบัติก็ไม่ให้ปฏิบัติ ถือศีลก็ไม่ถือศีล นะฮะ ฝึกสติฝึกสมาธิไม่ให้ทำทักอย่างให้ฟังอย่างเดียวอ้าวแล้วจะเอายังไง นะฮะ นั่นแหละฮะทำให้ช่องของอาจารย์เนี่ยเติบโตช้า แล้วก็ลูกศิษย์อาจารย์เออมีลูกศิษย์อาจารย์ช่องหนึ่งก็เข้าไปฟังได้นะ คุณสอน ชื่อช่องนักเรียนธรรมอิสระ นะฮะ อืม ก็เข้าไปกดติดตามได้นักเลงธรรมอิสระ ตอนนี้มีผู้ติดตามอยู่สามร้อยสามสิบสองคน เอ่อก็ ก็มาช่วย กันตีแผ่ความจริงนะ อืมก็ไปฟังได้อาจจะได้แง่คิดคิดแง่ แง่มุมอะไรบางอย่างนะฮะ ฟังสลับกันได้เดี๋ยววันนี้จะเอาลูกชายมาทำ มาทำคลิปด้วย นะ ลูกชายผมอะ เพราะลูกชายผมก็หลุดพ้นไปก่อนผมอีกนะฮะ แต่ก็เหมือน น้องสอนนี่แหละยังไม่ยังไม่รู้ว่ามันคืออะไร จนได้วันหนึ่งได้คุยกับพ่อ ถึงสว่างถึงทั้งหมดถึงเข้าใจทั้งหมดคือสภาวะมันมาหมดแล้วอ่ะมันเห็นหมดแล้ว แต่มันไม่มีภาษาบัญญัติแค่นั้นเองไม่เข้าใจภาษาสมมติบัญญัติ ในส่วนนั้น ว่าเขาเรียกว่าอะไร <laughs> ชิบหาย พอไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไรแม่งก็ปล่อยทิ้งปล่อยขว้างไปจนวันหนึ่งเห็นพ่อ มานั่นเออมันสะกิดต่อมตรงนั้นขึ้นมาอีก เดี๋ยวเราได้คุยกัน นะฮะถึงได้รู้ต้นปลายสาเหตุว่าลูกชาย หลุดพ้นไปแล้ว อืมตอนนี้ลูก ลูกชายผมอายุประมาณยี่สิบแปดแต่ลูกชายผมหลุดตอนอายุสิบ สิบสามนะฮะ ผมจะบอก แล้วมีน้องคนหนึ่งนะฮะ น้องต๋องน้องต๋องน้องต้องเหรอ ผมชื่อต้องที่ผมทำคลิปไปเมื่อคืนเนี่ยล่าสุด แล้วก็ฟังผมจนพลิก เดี๋ยวปีใหม่จะ มากราบอาจารย์แล้วก็จะมาฝากตัวเป็นศิษย์ทำตามกติกาทุกอย่าง ชีวิตนี้ ได้เกิดใหม่ นะฮะ เหมือนคนได้เกิดใหม่อายุยังน้อยนะยี่สิบห้าปี ที่มีโอกาส ได้เจออาจารย์แล้วอาจารย์ได้เตือนนะฮะ เอ่อเขา หลังจากทำคลิปกันเรียบร้อยเขาโทรมาหาผมเมื่อวานเนี่ยแต่เขาทำงานด้วยนะ น้องต้อง คราวนี้ผมรู้สึกรักอาจารย์มากเลย มันสอนกันไม่ได้จริงๆอาจารย์มาถึงจุดนี้ แบบมันไม่รู้จะบอกใครยังไง มีแต่พระศาสดากับอาจารย์เท่านั้น ความเชื่อที่เคยรู้มาหายหมดเลยหมดความเชื่อใครพูดอะไรมามันยังไม่เชื่อเลยฮะ ใจมโนล้วนๆฮะ ไม่มีอาจารย์เตือนนี้ผมไปไกล ละ ละครับน่าจะยาวใช่เลยอาจารย์ต้องเตือนดิ เพราะขั้นพุทธจำแรงเนี่ยมันมันจะเข้ามาแทรก เขาเรียกว่า พระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรก มันขวางทาง ทางปัญญาที่แท้จริงการที่จะพบพุทธะที่แท้จริง การจะทำลายพุทธจำแรง หรือเจ้าสัตตนังหรือเจ้า จิตมโนวิญญาณผู้สืบทอด กิเลส สืบทอดการ วัฏฏะสงสาร มันถึงเป็นเรื่องยาก ผมก็มาไกลมากฮะมาแบบไม่ได้หวือหวาอะไร ฮะ คนจะติดตามน้อย เออ เพราะว่า คนก็ก๊อปปี้ผมไปเยอะแล้วคนพูดเหมือนผมเยอะแยะนะฮะ แต่ก็อย่างว่าแหละเขาโคขนโคขนโคมันย่อมไปแบบนั้น เขาโคมันมีส่วนน้อยคนที่ต้องการหลุดพ้นจริงๆถึงจะฟังผมและติดตามผม เพราะผมไม่ได้สอนให้เอาอะไร ไม่ได้ให้ได้อะไรเลยไม่ได้ฝึกอะไรไม่ได้ทำอะไรสักอย่าง มันมีที่ไหนฮะบนโลกใบนี้ ไม่ต้องทำแค่ฟังเนี่ย อาจารย์วิทย์ทำคลิปไว้ดีแล้วพูดมาพันกว่าคลิปเนี่ยอธิบายไปหมดแล้ว อืมทั้งด่า ทั้งกระแทกแดกดันให้มันเห็นอารมณ์ ให้มันทำลายทิฏฐิมานะ เพื่อจะเข้าไปสู่อัตตาตัวตน คนเหล่านี้มองไม่เห็น มันมืดบอด มันเป็นบัวใต้น้ำครับ บัวที่ปิ่มน้ำเท่านั้นเอง ที่สามารถที่จะพลิกได้ในขณะที่ฟังคนเหล่านี้มารออาจารย์ นะฮะ เขามาในยุคนี้เขามาเกิดในยุคนี้ มารออาจารย์อย่างเช่นน้องอายุยี่สิบห้าปีเนี่ย นะฮะแล้วก็มีลูกศิษย์อีกคนหนึ่ง คนนี้ก็ เดี๋ยว นี่ก็ฟังจนหลุดเหมือนกัน แต่ไม่ได้คุยกันทางนี้ เดี๋ยวนะฮะ ผมส่งลงกลุ่มอยู่นั้น ชื่ออะไรวะ หาไม่เจอเว้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ต้องไปดูในไอ้นี่ ของจริงอ่ะมันก็เป็นอย่างนี้แหละครับ เออ จะมีใคร เดี๋ยวน้องคนนี้ เนี่ย ชื่ออะไรเนี่ยสุ สุทินเหรอ สุทิพย์ สุทิพย์หรืออะไรเนี่ย ผมเห็นแล้วสิ่งที่อาจารย์ชี้หลงจำหลงสิ่งบันทึก <laughs> ไม่บอกใบ้เยอะ มันออกมาจากสัญญากรรมที่บันทึก นะครับอาจารย์ ผมไม่รู้จะขอบคุณอาจารย์ยังไง ยังไม่เคยเจอผมเลยนะ เนี่ย แต่ก็มาหามา ต้องมากราบอาจารย์นะเพื่อเป็นสิริมงคลในชีวิต เกิดมาชาตินี้ได้เจอผู้รู้เนี่ยมันถือว่าโชคดีมากการเกิดเป็นมนุษย์เดียว ยากมากการเกิดมาเป็นมนุษย์เจอคำสอนพุทธเจ้ายากที่สุด การเกิดมาเป็นมนุษย์เจอคำสอนพุทธเจ้าแล้วมาเจอผู้รู้หรือเจอพุทธเจ้าไม่ต้องพูดถึงเธอมีโอกาสเพียงครั้งเดียวในชีวิตนี้ นะฮะเมื่อสำเร็จ มีโอกาส ก็จงมานะฮะ เรามาตีแผ่ให้โลกรู้ว่า ไอ้พวกที่หลงหลงกันอยู่น่ะเมื่อไหร่จะตื่นสักที เมื่อไหร่จะมาสักที รออะไรอยู่รอให้พวกคุณตายกันหมดโลกเหรอ นะฮะ แล้วก็สอนนะเดี๋ยวอาจารย์กลับวันที่สามจะไปหาอาจารย์ ช่วงนี้ฝนตก อืม คนที่ทำประโยชน์ เห็นประโยชน์ นะฮะ แล้วก็มั่นคงกับอาจารย์สอนนี่ก็นานนะฮะตั้งแต่ปีหกห้าสองปีกว่าแล้วครับ ผมก็ติดตามดู ช่องของสอนอยู่อิสระ นักเลงธรรมอิสระนะ ก็ได้แชร์คลิปของ ลูกศิษย์คนนี้ไปนะฮะ ว่าเออสอนเนี่ย บางทีก็หมิ่นเมนอยู่แต่บางทีอาจารย์เตือนไปก็เออพูด ในคำนองของธรรมนะ บางอย่างเราอย่าไป อย่าไป ปล่อยให้เชื้อไวรัสพวกนี้มันกระจาย นะฮะ เรา เราอย่า หัวใจมันอ่ะบางครั้งอ่ะเราไปพูดกับไอ้พวกเวรตะไลนี่ไม่ได้ละมันก๊อปปี้ นะ เราต้อง save บางอย่างสำหรับคนที่เขา ต้องการหลุดพ้นจริงๆเราจะช่วยคนกลุ่มนี้เท่านั้นเอง แล้วก็ผมก็ต้องการสนับสนุนลูกศิษย์ผมที่มีความสอนนี่ก็ไม่ได้เป็นคนที่มักใหญ่ไฟสูงครับสันโดษ ไม่ได้เห็นแก่ลาภสักการะวันมาหาผมครั้งแรกนะขับมอไซค์มา ผมจำได้ขนเงินเหรียญมาขนาดนี้เอากระปุกเพราะแกขายของบุรีอยู่บุรีรัมย์เนี่ยตลาดอะไรไม่รู้ห้วยทรายอะไรหรือ อะไรไปอุดหนุน แกหน่อยครับ เออจบปริญญาตรีนะผมไม่แน่ใจอ่ะน่าจะจบปริญญาตรี นะก็ใช้ชีวิตแบบ ไม่เป็นลูกจ้างใคร อืม เก็บเงินเหรียญเหรียญห้าเหรียญสิบมาหาอาจารย์ปีหกห้านะฮะต้นปีมั้ง หรือปลายปีไม่แน่ใจ อืมน่าจะสองปี มาหาอาจารย์ฮะ มานอนเต็นท์ เอ่อ แล้วทำยังไงรู้ไหม เออขับมอเตอร์ไซค์มา ผมก็คืนเงินให้เออเอาเงินเหรียญไว้แต่ผมก็ให้เงินส่วนหนึ่งไปโอ้สงสาร ใจมันถึงเว้ยไอ้คนเนี้ย อืม ทั้งๆมันมีเงินอยู่ห้าพัน มันเอามาหมดเลย ไม่ได้คิด อะไรมากมาย คนอย่างนี้ก็ต้องช่วยสนับสนุนสิครับ ใช่ไหมครับ โอเคค่อยว่ากันในการข้างหน้าคนพวกนี้ไม่ ชีวิตไม่ลำบากไม่ไม่ไม่ตก ก็จะมีสิ่งดีๆเข้ามานะฮะ ทำหน้าที่ให้ดีที่สุดแล้วทุกสิ่งจะดีขึ้นมาเองอย่าเอาความกิเลสนำเมื่อเราเห็นพุทธะเห็นความจริงแล้วเนี่ยชีวิตมันก็อย่างนั้นอย่างนั้นแหละ ทำหน้าที่แค่นั้นเองนะฮะ ความตายมันไม่ได้สนใจแล้วนี่ความตายมันเป็นเรื่อง เรื่องรอเราอยู่แล้วมัน มันจิ๊บจิ๊บความเจ็บความเกิดเกิดมาแล้วนี่ เกิดแก่เจ็บตายเนี่ยอีกสามอย่าง ผมก็เข้าสู่หลักของมันแล้วเนี่ย แต่มันยังไม่ถึงตัวที่สุดก็คือตัวสุดท้ายความตาย แต่มันไม่ได้หวั่นไหวแล้วถ้ามันมาถึงธรรมระดับนี้แล้วอะฮะมันไม่มีความหวั่นไหวตายก็อยู่เท่ากัน เพราะมันอยู่แบบไม่มีตัวตนแล้วฮะ คือคนมันหลงอยู่แค่นั้นเอง ถ้าเปิดใจฟังอาจารย์วิทย์ เข้ามาฟังกันเยอะๆนี่ผมบอกเลยตื่นรู้ก็ชิบหายแบบป่วงเลย นะฮะ มันจะมีพลังกระจายเหมือนตถาคตสมัย สองพัน กว่าปีนะ พระองค์ไม่เคยสอนให้ใครปฏิบัติอะไรพระองค์พูดเรื่องอะไรบางอย่างที่เกิดปาฏิหาริย์ ทำให้คนทั้งหลายเนี่ยมโนวิญญาณของเขาเนี่ยสั่นสะท้าน ต้องการหลุดพ้น จึงติดตามตถาคต นะฮะ เออ ครับ ในยุคนี้ก็ต้องเป็นอาจารย์เท่านั้นเพราะตถาคตเราไม่อยู่แล้ว เออ ท่านทิ้งมรรคมีองค์แปดไว้ให้เรา ส่วนอาจารย์นี่มีเห็นแจ้งทั้งหมดแล้ว ตรัสรู้ธรรมในส่วนของตถาคตทั้งหมดเลย เออเห็นก็จึงมาส่งเสริมงานพุทธศาสนาต่อ ศาสตร์ของพุทธะ อืม เพียงแต่ ใส่ชุดแบบนี้แค่นั้นเอง อย่าใครอย่าคิดว่าพุทธเจ้าท่านไม่ดุไม่ไม่ไม่ติเตียนไม่ด่าไม่ว่าใครนะท่านก็เป็นมนุษย์เหมือนเราเนี่ยแหละ พวกพราหมณ์มันเขียนแต่ข้อดีๆไว้ อืม ฮะ เราไม่รู้หรอกไม่มีใครเกิดทัน ฮะเพราะฉะนั้นอย่ามโนกันเยอะพวกคุณนะไอ้ตัวมโนของพวกคุณนะคือกิเลส มโนกันเยอะอยากได้อยากดีอยากมีอยากเป็น ฮะ ที่นี่สอนให้เอาออกอย่างเดียวสอนให้จบไม่ได้สอนให้จำ พวกมึงนะมาแล้วก็เอาความรู้ไปอยากไปสอนเขาอยากไปบอกเขาน่ะกิเลสตัณหาตัวเองไม่เห็นเลย ถ้ามันถึงที่สุดแห่งธรรมจริงๆเนี่ยมันมันมีอะไรจะสอนเขาหรอกมันบอกเขาไม่ได้หรอก ไม่รู้จะพูดยังไง เออพูดไปแม่งก็เหมือนเดิม คนละโลก เออ อย่างนั้นมันก็แข่งกันแย่งซีนพุทธเจ้าหมดแล้วสิในสมัยพุทธกาลน่ะ เขาจะยุกให้พุทธเจ้าเป็นศาสดาเป็นเบอร์หนึ่งทำไม พวกมึงอะมันโง่ มันหลงตัวหลงตน ยิ่งฟังธรรมที่กูพูดเนี่ยการอธิบายธรรม อ่าที่กูแตกฉานกูอธิบายไว้อะมึงหยิบไปกันหมดอะไอ้พวกที่มาอยู่กับกูก็มาศึกษาเอาความรู้ไปหาลาภสักการะยังไม่รู้ตัวว่าหลงพวกมึง ยังไม่เห็นตัวเอง อืม ว่าหลงอะไร ฮะ เพราะฉะนั้นอ่ะ ทำแท้แก่นทำแท้เนี่ยคนมันสนใจน้อยมันเปรียบเปรียบเสมือนบัวปิ่มน้ำ ตถาคตจึงช่วยคนได้หยิบกำมือ เหมือนใบไม้ในหนึ่งกำมือนอกนั้นใบไม้ทั้งป่าเนี่ยนี่ขนาดศาสดาพูดเองนะเว้ย แล้วอาจารย์วิทย์เนี่ย อืมแค่สาวกพุทธะ อืม อืมที่มาทำงานต่อมันจะขนาดไหนอ่ะ มันยิ่งน้อยลงไปอีก เออ ผมสร้าง ลูกศิษย์ลูกหาที่มีความสามารถได้ ฮะ สร้างพระโพธิสัตว์ได้ฮะ เพื่อสารงานตรงนี้ต่อ แต่ความสามารถใครจะถึงไหนเนี่ยผมไม่รู้เพราะถ่ายทอดกันไม่ได้ สัมมาสัมโพธิญาณนี่ถ่ายทอดกันไม่ได้ มันจะเป็นผู้ที่มารับหน้าที่ตรงนั้นเลย เขาจะเกิดขึ้นมาเอง อืมผมจะไม่รู้ว่าด้วยเหตุผลกลไกใดธรรมชาติจะส่งลงมาเอง นะฮะ โอเค มันก็เป็นเรื่องแบบนี้แหละ มันไม่มีอะไรวิเศษหรอก บนโลกใบนี้ เราวิเศษที่สุด ปากวิเศษตาวิเศษหูวิเศษ จมูกวิเศษ กายวิเศษ ใจวิเศษ รูป เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณวิเศษ เพราะมันดำรงชีวิตได้มันรู้จัก ดีชั่ว ของอร่อยไม่อร่อยขี้เยี่ยวฉลาด นี่ฮะ สิ่งที่วิเศษมีแล้วครบแล้ว ไอ้สิ่งจอมปลอมพวกนั้นเนี่ยไม่ต้องไปหาหรอกมันไม่มี เนี่ยของที่มันจับต้องได้มันมี ไอ้ตัวที่มันหาของวิเศษสะสมเนี่ยมโนทั้งนั้นนะอุปทานทั้งนั้นนะ โอเค ใช้ชีวิตไม่เป็นพวกมึงอะ หลงกันอยู่นั่นนะ มันจะสิ้นอาสวะได้ยังไงวะ อยากเจอของจริงต้องมาหาอาจารย์แล้วเธอจะเห็นทุกอย่าง ปัญญาเธอจะเกิด ไม่ใช่มาเพื่อเอาโอ้ยมาปั๊บอยากจะหลุดพ้นเลยนู่นนี่นั่นไม่ใช่ มาต่อรองกับกูอะ ไม่ต้องมาหรอกพวกมึงอะ มึงต้องมาด้วยความไม่อยากอะไร ไม่รู้ไม่อยากรู้อะไรเดี๋ยวมึงจะรู้ทั้งหมด นะเดี๋ยวมึงจะเห็นทั้งหมด ว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไงอนิจจังทุกขังอนัตตา แล้วมึงไม่ใช่ว่าจะเห็นในคราวเดียว เออ มึงจะเอาเงินมาซื้อธรรมะไอ้ปัญญาอ่อน เออกูบอกว่าบนโลกใบนี้ มาเปรียบเทียบกับ การหลุดพ้นเนี่ยการพ้นออกจากอุปทานเนี่ย สมบัติทั้งโลกเนี่ยไม่สามารถที่จะมาแลกเปลี่ยนกับมันได้นะ ส่วนที่กูทำกูทำเพื่อชีพแล้วกูต้องส่งเสริมลูกศิษย์กูด้วย นะโอเคนะครับขอจบแค่นี้สาธุครับสวัสดีครับสุภาพก่อน เออเมื่อกี้รุนแรงไปคนก็เกลียดหมดแล้ว สาธุครับ เออขอให้ได้ไปสวรรค์กันทั่วหน้านะขอให้ได้บุญเยอะๆนะ เออขอให้ถูกหวยรวยเบอร์นะ เออพวกโง่ทั้งหลาย